ลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่ กินลาบไก่นำกันเด้อ กินลาบไก่แกงเห็ด แกงเห็ดสดร้อนๆรองคอกับลาบไก่พี่น้องผักหลายๆมามาพี่น้อง ลาบไก่ ลาบไก่งวงเด้อพี่น้องมีแต่เนื้อมัน ต้มเอาเนื้อมันแล้วมาฉีกพี่น้อง บ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง เบิ่งแหน่ผักพี่น้องเอ้ยผักหนอก ผักหนอกงามๆโหระพา ไอ้สีดาซื้อมาหลายโพดมันมันดำละพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิกินสิแกง มาพี่น้องสดเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดอัน เข็มทอง คุยพี่น้อง ผักคุยกับลาบไก่ข้าวเหนียว เหนียวหยังเหนียวติดมือผักหลายๆพี่น้องกินนำก็บ่ทัน แกงส้มพี่น้อง แกงส้มสดแทนต้มไก่ ปกติลาบไก่เนาะเอากระดูกมาต้มสด บ่มีกระดูกก็เลยต้มแกงเห็ด อืม ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บักเขืองามงาม เสียงมาปกติละพี่น้อง เสียงแหบก็หายอะ ปกติเห็ดเข็มทองไอ้สีดาเราอยากกินทอด แล้วซื้อมาแล้วว่าให้ทอดให้กินข้อยเลยเอามาแกงก่อน แล้วมักกินอ่ะ ซุปแป้งทอดพี่น้อง ซุปแป้งทอดแล้วอันน้ำจิ้มไก่ เดี๋ยวเรามาจังสิทอดให้เรา มื้อนี้เราเลิกงานแต่เว็น สิทอดทอดเห็ดให้เรากับลาบไก่ ข่อยสันเพลพี่น้อง ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงใส่กันเลย กินผักนอกแก้ช้ำในกันพี่น้อง ช้ำหยัง ช้ำไอเป็นไข้หวัด ไอหลายเก็บหน้าอกพี่น้องเก็บตับเก็บปอด เอาไปสั่นละพี่น้องเอ้ย กิน กินแก้แซ่บเนี่ย ผักแพรวข่อยงามงามพี่น้อง หิมะสิลงมาใส่มัน ตายหมดแล้วล่ะ ตัดเขามาเอาแต่ตอมันไว้ในกระถางสิยกกระถางเขาในเถียงนา ปีหน้าเทื่อมันปรุงใหม่ เว้าแล้วคลิปมันสิยาวพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สิกินต่ออยู่ เล็มต่ออยู่ เผลอๆไอ้สีดาจักหน่อยมา ไอ้สีดามาก็กินต่อข้อยก็สิทอดเห็ดให้ไอ้สีดา พ้อกันคลิปหน้าจ้า